สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่เล่นไม่กาวครับผม วันนี้อยู่กับผมนะครับ Sinbad กับ deck สุดรักนะครับปูจิกุโร่ นะฮะ นะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะใน deck กุโร่นะครับ ซึ่งไม่ได้ทำมานานมากแล้ว นะฮะ รอบนี้เป็นปูจิกุโร่นะครับ ตอนนี้เป็นเรียกไงเป็น anti meta เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเล่น list ชาวบ้านนะฮะ เรามาเล่น list ที่เราอยากจะเล่น นะครับ จากบล็อก 70 นะครับ การมาของเบรสคุโรนะครับ เป็นไบนาเรเตอร์นะครับผม ก็ทำให้เรามีท่าปิดท่าใหม่ให้กับ deck ฟูจิคุโร่นะครับ นั่นก็คือการเอาท่าเก่ามาเล่นใหม่นะครับ กับก็อดคุโร่แล้วก็คุโร่ไคเซอร์นะครับ แล้วก็ ใน deck นี้นะฮะมีคุโร่อีกตัวหนึ่งก็คือซอสคุโร่ที่ออกมาในบล็อก 66 นะครับ ก็จะเป็น deck รวมกุโร่นะฮะนี่มีทุกท่าเลย นะครับผม ก็สำหรับเบลสกุโร่นะครับ เป็นท่าใหม่ที่เมื่อ advance มาแล้วจะสั่งให้นำเจ้ากุโร่ไคเซอร์เนี่ยไปยัดเป็นไส้นะครับ และเปลี่ยนชื่อตัวเองนะ เป็นชื่อไอโบริวกุโร่หรือก็คือกุโร่เก่านั่นเองกุโร่แรก นะครับ จะได้สามารถโชว์เคยาคุโครินลงมาได้เป็นกุโร่ตัวนี้นะครับ เป็นก็อดกุโร่ นะครับ ก็ท่านี้แหละก็จะเป็นท่าที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้นะครับ เราเริ่มจากจำนวนการ์ดกันก่อนดีกว่านะครับ ด้วยใบแรกฟูจิกุโร่นะครับ เราใส่ทั้งหมด 2 ใบนะครับ จริงๆแล้วก็อยากใส่ 3 อยู่เหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้าง เยอะมากใน deck นะครับ อันนี้เป็นใบอีกหนึ่งใบที่ไว้สำรองเปิดมาเล่นต่อนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น เจ้าเบรสกุโร่นะครับเบรสกุโร่นี่เนื่องจากเป็น key ท่าหลักของเราเลยนะครับ ก็เลยใส่ 3 ใบนะครับสำหรับเบสกุโร่ เบสกุโร่เนี่ยนอกจากที่จะนำไคเซอร์เข้าไส้ได้แล้วนะครับ ยังมีอีกเทคนึงคือบอกว่าเมื่อเพิ่มเขาเนี่ยจะสามารถหยิบกุโร่ในหลุม 1 ใบขึ้นมือได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีกุโร่อยู่ถึง 1 2 3 4 5 5 ชื่อนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีกชื่อหนึ่งแอบอยู่ใน deck ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเบสกุโร่ ซึ่งเบสกุโร่เนี่ยเราก็จะเอามาขึ้นท่าก็อดกุโร่นะครับ นี่ก็อดกุโร่3ใบ จะเป็นท่าโชโคลิน ดึงโซคอกลับมา แล้วก็ดึงเทคไส้ขึ้นมานะครับ พร้อมกับมีการยิงแกนบล็อกทุกใบนะครับ แล้วก็เทคไส้นะครับ จะมียิง 20,000 ทำให้ทะลุขาว แล้วก็มี ยิง2 life นะครับ ลุกได้ ก็จะเป็นท่าที่ได้ไส้1ไส้อยู่แล้วเนาะเอามาเป็นไส้ที่ไว้สลับทิ้งนะครับแล้วก็ไส้ที่เป็นเทคตัวบนนะครับ จะได้เป็นยิง2 life ลุกได้นั่นเอง อีกตัวหนึ่งคือซอสกุโร่ครับซอสกุโร่นี่จะทำให้การยิงเพิ่มได้อีกหนึ่งจากการติด Brave นะครับผมถ้าเกิดว่าก็อดกุโร่ติด Brave อยู่แล้วมีซอสกุโร่อยู่ข้างๆเนี่ยก็จะสามารถ ตียิง2 life ยิง1 life รวมเป็นยิง3 life ได้นะครับก็เลยใส่มาด้วยอีกทั้งเป็นท่าปิดสำรองเวลาแบบมี Brave เยอะๆก็ขึ้นซอสกุโร่ติด Brave 2ใบตีได้เลย นะครับได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นท่าเล่นท่าปิดนะครับผมเราไปดูกันที่ของเล่นนะครับสำหรับ deck นี้เนี่ยเราจะเริ่มกันที่การตั้งบ้าน อาจจะแปลกใจนิดนึงตั้งบ้านเหรอนะครับจริงๆแล้วจะเรียกว่าตั้งบ้านก็ไม่ถูกเรียกว่าอยากได้เขาจะดีกว่านะครับเราเริ่มกันที่ วางบ้านหนึ่งเขานะครับผมแล้วก็ วางบ้านหนึ่งเขานะครับนี่ง่ายๆ นะฮะต่อมาเป็น นี่ครับเป็นเวทจั่วแต่ที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่ตั้งบ้านเนาะมันมีเวทจั่วที่สามารถแปะบวกหนึ่งเขายิง 7,000 ได้ด้วยนะครับซึ่งเวทจั่วนี้เนี่ยจุดเก่งของมันเลยก็คือการที่ว่าถ้าเกิดเรามีกูโร่อยู่เป็นตัวนะครับหรือเป็นไส้จะสามารถเปิด top 4ใบ ไล่ cost 5ต่ำ1ใบฟรีไม่จ่าย cost นะครับจะเป็น spirit card ก็ได้หรือเป็น Brave card ก็ได้นะครับ ลากลงมาบนบอร์ดนะครับผม ก็จะมีตัวให้ลากอยู่นะครับคนแรกเลยก็คือดิลานอสคนนี้เนี่ยจะทำการ recall กลับมาเล่นได้ในช่วง main phase นะครับ main step นี่คือคนแรก คนที่2คือการ์ดใบใหม่นะครับเมลซูดนะครับมังกรตัวใหม่ของเรานั่นเอง เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยจุดเก่งของมันเลยก็คือ1เมื่อมาลง กับเมื่อ advance นะครับบวก1เขายิงพลังต่ำกว่าซึ่งพลังต่ำกว่ามันอยู่ที่ประมาณ 12,000นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ายิงได้เนี่ยจะมีสามารถขุด Brave card จากใน trash ขึ้นมือได้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นการวนของเล่นกลับมาเอง ต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่มันเก่งก็คือเผ่าของมันเนี่ยมีทั้ง2 contact เลยนะครับ มันทำให้เราสามารถ advance กุโร่ไคเซอร์ลงบนเจ้าตัวนี้ได้ คือกุโร่ไคเซอร์เนี่ยไม่สามารถ advance ลงบนฟูจิกุโร่ในร่างจิตวิญญาณได้นะครับอย่างแรก แล้วก็ถ้าเกิดว่าฟูจิกุโร่เนี่ยทับด้วยตัวอื่น ที่ไม่ได้ติดเผ่าอยู่มันก็จะ advance ทับไม่ได้เหมือนกันเพราะงั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฐาน advance ให้กับเจ้ากุโร่ไคเซอร์ด้วย นะครับถ้าเกิดถึง8เขาเราถึง8อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ ตีถอดไส้ตัวนี้ยิง life ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปถอดไส้ที่เป็น contact ต่อไป ก็จะเป็นคอร์ห้าอีกใบหนึ่งที่เอาไว้เรียกนะครับผมนั่นก็คือเจ้ากุโร่ฮีทไลเซอร์นี่นะครับ กุโรฮิไลเซอร์เนี่ยจะมีความสามารถในการเปิด top deck 5 ใบนะครับเพื่อหยิบ Brave Card ที่มีเผ่า HN แล้วก็การ์ดที่มีเผ่า HN ได้นะครับเมื่อมัน advance ลงมา Brave Card เนี่ยเมื่ออัญเชิญก็เปิดหยิบได้นะครับส่วน เจ้าการ์ดที่มีเผ่า HN เนี่ยก็คือต้อง advance เท่านั้น ทีนี้มันจะหยิบอะไรได้บ้างทั้งหมดนี่ครับ ทั้งหมดนี่เลย นะฮะ ตรงนี้ที่คุณเห็นทุกใบเลยหยิบได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ Brave Card นะฮะมาดูที่ Brave Card ว่ามีอะไรบ้างนะครับ Brave Card เราก็จะมี Heat Riser นะครับแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้ติดกุโร่ก็คือได้ heal 3 life นะครับถ้าเกิดว่ามี gem ถึง นะฮะแล้วก็ตีทะลุขาว นะครับผม life เราเข้า life ทะลุขาวตอนนี้การ์ดกันขาวเยอะมากนะฮะ ต่อมาอีกใบหนึ่งก็คือสไวเซอร์นะครับดาบของกัตเจ้าใบนี้เนี่ยมีข้อดีก็คือการยิงทะลุนะครับมันเป็นการแจกเทคทำลายทะลุเพราะงั้นเทคยิงแกนวอล์กยิงเน็กซัสก็ทะลุด้วยนะครับผม ทีนี้การเปิดนี้ไม่ได้เป็นการเปิดที่ศูนย์เปล่านะครับ นอกจากที่จะหยิบ Brave Card กับ Hit End Card ได้แล้วเนี่ยก็จะมีโทอาที่ถูกเปิดแล้วเด้งได้นะครับซึ่งโทอาเนี่ยจะถูกเปิดจาก Heat Riser นะครับโกล Heat Riser กับเจ้า Different Door นะครับผมก็จะทำให้การ์ดใบนี้เด้งขึ้นมาได้หลายจังหวะมากนะครับ มีโอกาสเด้งได้เยอะ ซึ่งมันก็จะเอามากันได้หลายอย่างนะครับเช่นกันเสาดำ จริงๆกุโร่เนี่ยมันยิงเสาดำเองได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเผื่อ นะครับก็กันเสาดำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันกันได้ก็คือกัน life นะครับสมมุติว่าช่วงนี้ตี5 gem กันเยอะมากนะครับก็เอามากัน life ไม่ให้ตายสดนะครับไม่ให้ตายเร็ว ต่อไป สำหรับใบนี้นะครับกุโร่ฮิไลเซอร์เนี่ยเปิดเสร็จมันจะทิ้งลง trash นะครับก็จะมีเจ้า Bird อันชันเต้นะครับเอาไว้สำหรับการโดดมา กัน ในรอบขารับนะครับผมซึ่งมันมีเทคในหลุมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามันขึ้นมือก็แปะ Bird ปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถูกเปิดขึ้นมาจากกุโร่เนี่ยก็จะได้ ทิ้งลงหลุมแล้วก็มีเทคนะครับผมแน่นอนครับด้วยเหตุผลคล้ายๆกันก็จะมีบิซาร์ดวอลเหมือนกันนะครับเป็นใบกันที่เอาไว้สำหรับ ตอนเปิดแล้วมันตกนะครับก็จะมีใบกัน1ใบไว้รอคอยอยู่นะฮะ ทีนี้ใบอื่นๆก็จะมี NX ขาว จริงๆมีโอกาสเลือกได้หลายใบมากนะครับสำหรับ burst ของเรานะครับของกุโร่เนี่ย มันก็จะมีทั้ง burst เช่น NX เหลืองเอามาใส่ได้ burst แรงๆใส่ได้เกือบหมดนะครับผมทีนี้ทำไมถึงเป็น NX ขาวช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่า สมมุติว่าโดนเป็นเจ้ากิฮิยะนะครับกิฮิยะตีมา3แต้ม4แต้มแล้วก็จะมียิง2 life นะครับ เข้า life มาเปิด burst ได้สมมุติเปิด burst ได้ก็จะมี NX ขาว มากัน life ต่อ นะครับผมแล้วก็เป็น burst ที่เมื่ออัญเชิญเมื่อบล็อกจะมี text เคลียร์บอร์ดอีกฝั่ง นะครับซึ่งจะเคลียร์ Spirit Ultimate แล้วก็ Nexus อย่างละ1ใบ นะครับผมตรงเนี้ยมันเก่งตรงที่ว่ามันเคลียร์ Nexus ให้ด้วยนะครับ สมมติว่าเราไม่มีถั่วนะครับ เราเจอพวก Dark Town หรือว่าเจอ Nexus ที่มันน่ารำคาญนะครับ เราก็แปะ แล้วก็เตะไปเลยนะครับ Nexus ไม่การทำลายอะไรเงี้ย ก็เตะได้นอก turn นะครับ ต่อมาก็ ฟาราโอม ช่วงนี้เมื่อเชิญเยอะนะครับ ก็ตัด turn ได้นะครับผม แล้วก็สปิเซอร์ดากอนนะครับ ใบนี้ก็ทั่วไปนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเป็นเบิร์ดวอล1ใบนะครับ เนื่องจากใบการเราน้อยนะครับ ก็เลยจะเป็นเจ้าเอ็กขาวคู่กับเวทกัน2ใบนะครับ ตรงนี้จะเจ็บๆหน่อยถ้าเกิดว่าโม่ของกันพวกนี้ตกลงไปนะครับ จากเทค โลฮิไลเซอร์ สำหรับวิธีการเล่นเนี่ย เราจะสตาร์ทจากการทำเขาครับ เช่นการตั้ง Nexus Nexus เนี่ยก็ขึ้นมือแรกไปไหนก็ได้ได้1เขานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใบนี้ก็จะวาง1เม็ดไว้มีโอกาสจั่ว2ทิ้ง1จั่ว2ทิ้ง1นี่มีประโยชน์ในเรื่องอะไรบ้าง เช่นทิ้ง ใบนี้หรือใบนี้ลงไปนะครับ จริงๆอะถ้าเกิดว่าถือบิสาดวอลไว้อะใบนี้โยนบิสาดวอลทิ้งได้นะครับบิสาดวอลจะไปรอใช้ในหลุม นะครับ เพราะว่าบิสาดวอลเนี่ยพูดตรงๆว่ามันหนักมือมาก ทีนี้ วิธีเล่นก็จะตั้งเสร็จปุ๊บขึ้นกุโร่2ลด1ลงมานะครับ จากนั้นก็ถ้ามีเขา1อยู่แล้วก็จะ advance ตัวนี้เปิด top หาของได้เลย นะครับ หรือว่าจะใช้ใบจั่วจั่ว2แล้วเปิด top เรียก จะเรียกเป็นดิลานอสลงมานะฮะ ก็จะเป็นการใช้ call ที่ค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าดิลานอสจะ recall กลับมาให้เล่นต่อได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีพวกดาบอยู่แล้ว ด้วย Nexus บวกดิลานอสก็เขาก็ขึ้น2นะครับ เจ้ากุโร่เราก็จะขึ้นเป็น4คอร์สแล้วก็ติดดาบได้ทุกเล่มนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck นี้ก็จะ ตีได้นะครับ แล้วมีดิลานอสก็จะเป็นตีลุกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง advance ไว้อยู่เนาะ ส่วนข้างบนก็คือขึ้นท่านะครับ เขาขึ้น5เป็นต้นไปก็จะมี เจ้าเบสกุโร่นะครับ advance มา ทีนี้เนี่ย จังหวะก่อนเบสกุโร่มาเนี่ยควรจะมีการ advance โกรฮีไลเซอร์สักครั้งนะครับ เพื่อเปิด top 5 ใบให้มันมีการ์ด ด้านบนเนี้ยตกหลุมไปบ้างนะครับ แล้วก็ได้หยิบอะไรมาบ้างนะครับ เช่นเปิดมา 5 ใบ หยิบดาบ หยิบ advance 1ใบ นะครับ แล้วก็มี advance 1ใบนั้นอาจจะเป็นไคเซอร์นะครับ แล้วก็ตรงหลุมมี God อยู่ ก็จะมี advance เบสกูโลมา เอาไคเซอร์เข้าไส้ดึง God ขึ้นมือนะครับ ก็จะขึ้นท่าได้ครบถ้วนนะครับ ค่อนข้างขึ้นท่าไม่ยาก นะครับ ข้อเสียของตอนนี้ที่เห็นเลยก็คือ ดูจากจำนวนก็น่าจะรู้ว่าของกันมันมีอยู่แค่ส่วนนิดเดียว นะครับ มันทำให้ขากันเนี่ยค่อนข้าง ลุ้นว่าจะขึ้นพวกนี้ไหม เช่นแบบว่าหลุม 2 ใบควรจะมีไอ้นี้อยู่หรือเปล่า นะครับ2ใบนี้ควรจะอยู่หรือเปล่า แล้วก็เบิร์ดควรจะมีเซตไว้สักใบหรือเปล่า มันก็จะมีความยุ่งยากในการกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า part ที่เป็น part เล่นเราค่อนข้างเยอะ นะครับผม ประมาณนี้สำหรับ deck กุโร่นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TCG PlayGround ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ ส่วนกุโร่หลักนะครับ นอกจากกุโร่ปุจิแล้วเนี่ยก็จะมี จริงๆก็มี list ที่เตรียมไว้นะครับ จะได้ถ่ายลงไหมไม่รู้นะครับ รอติดตามรับชมกันได้นะฮะ หรือถ้าเกิดว่า อาจจะไปลงที่ member นะครับ ก็อย่าลืมสมัคร member ของเราด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปที่แตกต่างไปจากคลิป หลักนะครับ ก็จะเป็นคลิปที่แอดมินทำออกมา เป็นพิเศษนะครับเช่นแบบเป็น deck ที่แอดมินชอบ เป็น deck ที่ list จัดมาเต็มนะฮะให้ดูกันเต็มๆนะครับ ซึ่ง list นี้จริงๆแล้วก็จัดเต็มนะครับ list จริง list เล่นจริงเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ